สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ตอนเที่ยงกว่าๆค่ะ พามาดูงานที่หมู่บ้านนะคะ จะเป็นงานเกี่ยวกับ ศิลปะค่ะ ศิลปะบนถนนเนาะ <laughs> ถ้าจะให้เรียกอะค่ะ เพราะว่าเขาจะ ทำรูปภาพกันแล้วก็ใช้วัสดุพวก ดอกไม้ใบไม้อะไรพวกนั้นนะคะมาประดับตกแต่งเป็นตามภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ เหมือนภาพนี้ สวยไหมคะ ฝีมือล้วนๆเลยนี่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ ดอกไม้มันจะเยอะ มันจะมียาวไปถึงนู่นเลยนะคะ มีหลายที่ค่ะ เดี๋ยว พาไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้ไอ้พวกใบสนนะคะเนี่ย แล้วก็จะเป็นไอ้ ดอก ออร์เทนเซียค่ะ บ้านเราเรียกอะไรนะนึกไม่ออกค่ะ ที่มันจะเป็นดอกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวจะวันหลังจะถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ นี่สวยไหม ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ไอ้ชายหาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆ ตลาดนะคะคล้ายๆกับในตัวเมืองเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะเรียกแบบไหนอะเนาะ <laughs> นึกคำไทยไม่ถูกเลยค่ะบอกตรงนะ นี่ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ปีนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าช่วงแรกๆปีแรกที่มาอยู่นะคะเขาทำแบบอลังการมาก ใหญ่แล้วก็ คือมันมีรูปภาพเยอะค่ะ อันนี้ยังน้อยๆนะ จริงๆว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ มาทำกับเขาด้วย <laughs> แต่ว่า ดึกแล้วค่ะ มันก็เลยไม่ได้มากัน อันนี้สวย อันนี้เป็นแบบว่า เคซุสอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ รูปอะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะ <laughs> สวยค่ะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
El anestesista que diera la orden.
สวยเนาะแบบก็ทำแบบเรียบๆมันเป็นทรายค่ะใช้ทรายผสมสีเอาเลยออกมาสวยเลยค่ะ คนเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้ยร้อนมากเลยค่ะขอบอก ดูสิคะตรงนี้จะมีหอยเชลล์ประดับด้วยค่ะเนี่ยค่ะ หอยเชลล์เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของกาลิเซียเลยนะคะ สวยอ่ะ ดูสิคะ โน่นเดี๋ยวจะไปจบที่โบสถ์อะค่ะ อ่ะ <laughs> เพื่อนค่ะมิเกล ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะชื่อไมเคิล <laughs> สวยไหม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นสถานที่พักผ่อนด้วยค่ะตรงนี้จะเป็นวัยรุ่นอยู่เยอะค่ะ ช่วงหน้าร้อนเอาวัยรุ่นเยอะแล้วก็ มาเล่นสนุกสนานกัน ดูสิคะประดับด้วยหอยเชลล์ทั้งนั้นเลยสวยอ่ะชอบ อ๋อคนเยอะเลยค่ะที่ ชายหาด มาถึงที่โบสถ์ของที่นี่แล้วค่ะ สวยไหมที่โบสถ์นะคะบรรยากาศนะคะตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับสำนักงานของทางราชการนะคะ นี่คนเยอะมาก คนแก่สวยๆนั่นเลยค่ะ โอ้ย นี่ ก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะ
Todo el mundo tropieza.
นี่ค่ะบรรยากาศ โดยรอบๆนะคะ สวยไหม <laughs> นี่ค่ะ360 องศาเนาะ เดี๋ยวไปหาอะไรดื่มกันค่ะร้อน ร้อนมากเลยค่ะ หยุดมาหาอะไรดื่มค่ะ
Un montón de hierbas.
โอ้
Es que yo pasar por estas, si tuviera
โอ้ยน้ำเปล่าค่ะ น้ำแข็งแล้วก็มะนาว
Un vaso que tiene alcohol. Por lo menos que me cunda algo.
Sí, 21 extractos naturales.
โอ้ย ร้อนเหมือนบ้านเราเลยค่ะ แต่ที่เนี้ย มันไม่มี อะไรเย็นๆให้กินนะคะมันจะมีแค่ไอศครีมเนาะแล้วก็พวกน้ำพวกเบียร์พวกอะไรเงี้ย คิดถึงบ้านเราอยากกินเฉาก๊วยเย็นๆนะเนาะ ไอศครีมไม่ใช่ไอศครีมเรียกอะไรไอ น้ำแข็งเป็นถ้วยนะคะที่มันใสๆอะค่ะใส่น้ำแข็งถ้วยโอ้ชอบมากของโปรดเลยอะไรเงี้ยอยากกินมากร้อนๆที่ไรนึกถึงอาหารแบบนั้นทุกทีเลยค่ะของหวานนะคะ
Sería de eso de lo que me sonaba cuando se la vi.
<laughs> เวลามีงานแบบนี้ค่ะที่ขาดไม่ได้เนาะมันก็จะต้องมีตัวนี้ค่ะชูโรส นี่ original ของสเปนค่ะ แล้วก็นี่ <laughs> ชิ้นใหญ่ ข้างในมันสอดไส้ ครีมเนาะ แล้วก็ ช็อกโกแลตค่ะ นี่แล้วก็มีขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นขนมอันนี้ ชิ้นใหญ่เลยไหมคะนะ เห็นไหมคะทะเล คนยังไม่เยอะนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ที่นี่แบบโอ้โห เกลื่อนไปด้วยผู้คนค่ะตามชายหาด มีขายเสื้อผ้าด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆงานไม่ได้ใหญ่มากค่ะหมู่บ้านเล็กๆ ส่วนใหญ่จะเป็น คน เม็กซิโกค่ะขายของ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะไปมองหาหนุ่มๆหล่อๆเข้าวิดีโอหน่อย <laughs> นี่ เจออีกแล้วนี่ค่ะ อร่อย
Una rosquillita guapa.
Sí, gracias.
Te pongo.
No, no, gracias.
Una rosquilla, chico.
นี่เห็นไหมคะขนมเนี่ยอร่อย คล้ายๆกับบ้านเรานะคะที่เวลามีงานก็จะเป็นแบบเนี้ยขายของ แต่บ้านเรามันจะมีของกิน ที่นี่มันไม่มีค่ะ มีแต่แบบเนี้ยของกินก็อย่างที่โชว์ค่ะแค่นั้นเอง ไม่ได้อะไรเลย อุ้ยจิว อยากได้จิว
¿Qué es lo que hay por ahí? Ah, yo pensé que había algún
ไอ้แม่มันเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะซื้อที่บ้านเราเนาะ เนี่ย เหมือนกันเลย
India. India.
สี yellow
Es un paso solo, ¿eh? Sí. Como lo ves. Luego no hay vuelta atrás. No.
โอ้ยสุดท้ายก็ จะไปมองหา ร้านเบียร์ค่ะนั่งดื่ม ร้อนมาก ร้อนมากค่ะมาหยุดพักกิน ไอศครีมค่ะ ไอศครีมเป็นรสของไอ้ Ferrero Rocher ค่ะ
Yo quiero que mi mujer también.
เพื่อนเพราะว่า
Mira, si por un lado, prueba por el otro, que son dos distintos.
ของแฟนจะเป็นมะนาวกับไอ้ อะไรก็ไม่รู้
Mira, el chico nuevo, el de los vídeos, muy famoso.
Yo.
Enséñale a la gente.
Ya. Hola. Para todas mis chicas. ไม่เป็นไร
หล่อนะคะ
<laughs>
Ay, qué bonito. ¿Quieres ponerte toalla?
Me da igual. Está rico.
Sí, más fresquito, es que un helado.